เสือใหญ่แพ้คะแนนอาคีบกูรูซาดากับก็โดนนับยกแรกแล้วก็ไล่ไม่ทันครับถามว่ารูปเกมเป็นยังไงอันดับแรกก็ต้องชื่นชมอาคีบกูรูซาดาก่อนว่ามาเปิดเกมแล้วก็นิ่งกว่าจ้าวเสือใหญ่ในช่วงแรกๆจ้าวเสือใหญ่อาจจะเร่งไปหน่อยพยายามที่จะเร่งเพื่อที่จะเอานับเอาอะไรก็ว่าไปแหละบุกไปบุกมาพลาดโดนเข่าครับแล้วก็ต้องเสียนับไปในยกแรกจริงๆหมดยกแรกเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าโอ้โหจ้าวเสือใหญ่น่าจะลำบากแล้วครับน่าจะตามไม่ได้เลยใช้คำนี้นะเพราะว่าอาคีบนั้นทั้งหนักกว่าแล้วก็ทั้งดูว่าเร็วกว่าจ้าวเสือใหญ่อยู่กิ๊กนึงแต่จริงๆมันไม่ใช่ครับอาคีบพอได้นับไปยก2เองก็โดนจ้าวเสือใหญ่ต่อยมาต่อยไปเนี่ยมีเป๋เหมือนกันแต่เราก็ยังเห็นอยู่อาวุธของมวยคู่นี้นะครับอาคีบมีลูกเตะขาที่ถือว่าทำให้จ้าวเสือใหญ่นั้นเข้ามาลำบากเลยคือเขาทำการบ้านมาดีเราเองก็ต้องยอมเดินเข้าหาเพราะเราเตี้ยเราสั้นกว่านะครับแต่จ้าวเสือใหญ่สู้ให้ไม่ถอยจริงๆยก2เนี่ยจ้าวเสือใหญ่ได้